สวัสดีค่ะ ก็จะเอาน้ำที่เตรียมไว้ในถังนี้นะคะ หกลิตร เทลงไปในนี้ เทลงไปในกระมัง มาเปิดกันเลย แต่ว่าน้ำในถังนี้มี ห้า ลิตรนะคะ กะกะไว้ น้ำยาปรับผ้านุ่มของเราก็จะได้เท่านี้เลยนะคะ ตามที่น้ำที่เราเทไป ก็ถังนี้ หก ลิตร แต่ว่าเป็นกะกะน้ำว่าประมาณ ห้า ลิตร เพราะว่าในหัวเชื้อนี้นะคะ เขาบอกว่าผสมน้ำได้สูงสุด ห้า ลิตรนะคะ หัวเชื้อน้ำหอมตัวนี้เลย จะหอมไหมเดี๋ยวเรามาตัดดู นี่มันจะเป็นหนืดๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ดูเทลงไป เทลงไปเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแบบเนี้ย ด้วยความที่เป็นหัวเชื้อ ก็บีบลงไปเลยค่ะ เราก็จะล้างถุงออกให้หมดนะคะ ใช้มือได้เลยนะคะ หลังจากที่กวนเสร็จเรียบร้อยจนแบบว่าเขาเข้ากันแล้วนะคะ ดูดิ ยังเข้มข้นอยู่เลยค่ะทุกคน วิ ยังมี ทุกคนคือหอมมาก เราก็จะมาใช้แก้วตัวนี้นะคะ ตักใส่ขวด ซึ่งขวดที่เราเตรียมไว้ ก็ได้ขวดใหญ่ทั้งหมดสามขวดนะคะ แล้วก็ขวดเล็กอีกสองขวดนะคะ มันมีหลายกลิ่นหลายสีมากทุกคน สีม่วงก็มี สีส้ม สีขาว มันก็จะมีหัวเชื้อแต่ละน้ำหอมอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งเฟนเลือกตัวนี้มา แบบว่าอ่านรีวิวเขาบอกว่า เออ ตัวนี้น่าจะหอมสุดแล้ว ก็เลยเอามา แล้วก็มีหัวเชื้ออีกอันนึงก็คือน้ำยาซักผ้านะคะ ซึ่งยังไม่ได้ผสมขวดเรามีแค่นี้นะคะ มันหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ บ๊ายบาย